ว้าย โอ้ ยาวเหมือนกันนะเนี่ย รถมาแล้ว เดี๋ยวสายเดี๋ยวสาย สวัสดีค่ะ พบกับ Natcha NCS กันอีกแล้วนะคะ
โปรดทราบท่านผู้โดยสารท่านใดที่เดินทางมากับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์สอง
ตอนนี้นัชชานะคะอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพ
ที่ลืมกระเป๋าสตางค์ไว้กรุณาติดต่อรับได้ที่กทแปดค่ะขอบคุณค่ะ
งนะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยนะไม่สิจริงๆแล้วว่าตอนเด็กๆก็เคยนั่งรถไฟข้ามประเทศมาแล้วนะ ก็คือเคยนั่งไปอ่าสิงคโปร์แต่ว่าวันนี้นัชชาจะนั่งไปที่ปีนังนั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่าสถานีรถไฟหัวลำโพงตรงเนี้ยเขาก็ใกล้ที่จะยกเลิกแล้วนะคะ ก็จะไม่มีแล้วนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าก่อนที่จะไม่มีอีกแล้วเนี่ยเราต้องรีบมานะคะ เราได้นั่งแบบว่าข้ามประเทศไปแล้วแบบสบายๆชิวๆนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวนัชชาจะพาเดินนะคะ ว่ามันแบบมันเป็นยังไงบ้างบรรยากาศรอบข้างนะ เก็บไว้เป็นความทรงจำนะ ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ ก็คือ
โปรดทราบ
เคยนั่งนั่นเอง
ท่านผู้โดยสารท่านใดที่หลงลืมกระเป๋าสตางค์ไว้ที่เดินทางมากับขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองศูนย์สอง
ไป ตอนนี้นัชชาก็จองตั๋วไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราไปที่ชานชาลาแล้วก็ไปหาตู้รถไฟกันดีกว่าไปกันเลย
กรุณาติดต่อรับได้ที่หน่วยบริการเดินทางค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเราจะรอกันที่ชานชาลาห้านะคะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวเรารอกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟกันค่ะ อ่าเขาจะเชื่อมต่อนะคะ อันนี้เป็นหัวรถจักรแบบใหม่ที่เขาสั่งมาเลยนะคะ สวยมากเลยอ่ะ สีคือมันเด่นเตะตามาก มีความสปอร์ตภายในตัว นึกว่ารีวิวรถยนต์นะเนี่ย อันนี้นี่นี่เห็นป้ายแบบนี้นะคะ คือเป็นตู้ที่เขาแยกขึ้นมานะคะ ก็คือแบบจะเป็นเส้นทางไปสุไหงโกลก ซึ่งเขาเนี่ยจะแบบว่าเป็นขบวนแบบเป็นขบวนแบบเชื่อมกันนะคะ ก็คือถึงเวลาเนี่ย พอถึงเส้นทางที่ต้องแยกกันแล้วเนี่ยเขาก็จะแยกตู้ออกไปอีกทีนึงนะคะ ก็ทำให้นึกถึงเหมือนอ่ารถไฟ Snowpiercer นะถ้าใครเคยดูหนังเรื่องนี้นะ คือแบบเอ้ยมันนะมหัศจรรย์มากเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวปะเดี๋ยวเราไปเดินดูตู้รถไฟแต่ละตู้กันเลยดีกว่าเนาะมันก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือเป็นการ backpacker แบบ ขั้น beginner อะนะ ก็คือแบบขอขอแบบนั่งตู้นอนก่อนละกันอะไรอย่างนี้แบบ ถ้านั่งชั้นสามเลยยาวๆอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบสายแข็งไปนิดนึงหรือเปล่า ปะเราไปดูแต่ละชั้นกันเลยดีกว่า เริ่มกันตั้งแต่ชั้นสองนะคะ นี่ชั้นสองก็จะเป็นที่นั่งนะคะ แบบเป็นเบาะนั่นเองนะ ปะแล้วก็เราก็จะเดินกันไปต่อชั้นสามนะคะ นี่ชั้นสาม ที่นั่งชั้นสามก็จะเป็นเบาะแบบนี้นะคะ ก็คือหันหน้าเข้าหากันนั่นเอง ก็จะเป็นแบบพัดลมนะคะ มีความคลาสสิก สวัสดีค่ะ มีความคลาสสิกในเวลาเดียวกัน ตู้ตรงนี้อ่ะรถคันที่สามนี่เราจะนั่งตู้นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลย ไปเดี๋ยวเราขึ้นตู้ที่เรากำลังจะไปกันนะคะ โอเคของเรานะคะจะเป็น สิบเจ็ด สิบแปดนะคะ โอเคแอร์เย็นสบายเลย นี่ตอนนี้ก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นที่นั่งแบบกว้างๆสบายๆนั่นเอง คือมันจะค่อนข้างแบบเงียบด้วยทั้งเงียบแล้วก็แบบว่าเย็นสบายนะคะ แล้วก็จะเป็นที่นั่งแบบเนี่ยสองหันหน้าเข้าหากัน แล้วก็จะมีที่นอนชั้นบน มันจะมีที่นอนชั้นบนตรงนี้ด้วยนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวเราขอแบบตั้งหลักปักฐาน ตั้งหลักปักฐานกันก่อนนะคะ ระหว่างนั่งรอนะคะ เราก็ รอดู นับถอยหลังนะคะ ก็คือแบบ เอ่อบ่ายสามสิบนาทีนะคะ เขาจะออกตรงเป๊ะเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเขาเดากัน อ่ะเราเนี่ยเรารอบนี้ไงเนี่ยเรารอบนี้ อ่าบ่ายสามสิบเอ็ดแล้วนะคะ ไหนออกอะไหนไหนเอาอะไรมาออก เนี่ย
กาแฟเย็นชาเย็นโอเลี้ยงเก้งหวยชามะนาวไหมจ๊ะ
อยากกินน่าแต่มันอ้วน <laughs> อยากกินนะแต่มันอ้วนอ่ะ ขอชาเย็นค่ะ
น้ำอะไรไหม น้ำอะไรนะ
อ่าได้ชาเย็นมาแก้วหนึ่ง ว้ายอร่อยชื่นใจ อ่ะคัดเอาใหม่ ไอ้ชื่นใจ บอกมาก คือตอนเนี้ย คือ ขบวนรถไฟณตอนนี้นะคะ คือเขาไม่มี
น้ำอะไรไหมคะ
ตู้เสบียงแล้วนะคะ
อร่อยไหมไม่มีไม่มีตู้เสบียงค่ะแต่ว่าเราเป็นแม่ค้าขาจรเขาไม่ให้ขายถ้าเจอเขาก็จับ
อร่อย อ๋อไม่มีแล้ว ค่ะ ยังดีที่มีชาเย็นค่ะ อร่อยชื่นใจค่ะ
มีกะเพราครับกับไข่เจียวจ้ะ
กะเพราไข่เจียวไข่ดาวกล่องเท่าไหร่คะ ห้าสิบบาทเนาะอ่ะกล่องห้าสิบบาทอ่ะนี่ค่ะก็จะเป็น
กาแฟเย็นเก๊กฮวย
กะเพราไข่เจียวแล้วก็กะเพราไข่ดาว ปึ้งขอบคุณทีมงานนะคะ แล้วก็ชาเย็นนะคะ ออกแล้วนะคะอยู่ที่บ่ายสามโมงสามสิบเอ็ดนาที เราได้เลขสองตัวท้ายแล้วนะคะ ถ้าถูกรางวัลนะ <laughs> โอเคค่ะ ก็เลทมาไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะ ก็คือเลทมาประมาณ ยี่สิบนาทีนะคะ ก็ถือว่ากำลังดีค่ะ ตีเอาได้รอบหนึ่งนะคะ อ้าว ทำไมเขาหยุดอ่ะ อันนี้ออกแล้วใช่ไหม เมื่อกี้เขาแค่ขยับรถค่ะ อ๋อค่ะ อ่ะค่ะ ตรวจตั๋วค่ะ สมัยนี้นะคะ คือตรวจตั๋วรถไฟเนี่ยง่ายมาก ง่ายแบบง่ายจริงๆ เพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคือถ้าเราจองออนไลน์ใช่ไหมเราจะต้องแบบคอยปริ้นเอกสารแบบอาจจะยุ่งยากหลายขั้นตอนนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนเนี้ยคือเราแค่มีแอปพลิเคชันรถไฟไทยนะคะ แล้วก็จองผ่านหน้าแอปได้เลยนะคะ เขาก็จะมีนี่หน้าตาแบบนี้นะคะ ที่เป็นตั๋วเป็นชื่อนะคะ ว่าไปเส้นทางไหน แล้วเราก็แค่พกโทรศัพท์มาให้เจ้าหน้าที่ตรวจดูนะคะเรียบร้อยง่ายมาก หรือจะไปซื้อที่หน้าเคาน์เตอร์ก็ได้นะคะ แต่ว่าออนไลน์เนี่ยมันง่ายจริงๆนะ สมัยนี้แล้วนะคะ เราไวค่ะ ง่ายๆเลย ว่าทำไมเราถึงอยากนั่งรถไฟนะคะ เพราะว่าอยากทานก๋วยเตี๋ยวราชบุรีมากเลยค่ะ อันนี้พูดตรงๆนะคะ ว่าจากที่เคยกินนะ คือเส้นมันแบบเหนียวนุ่มอร่อยมาก คือมันแบบเฮ้ยมันอร่อยอ่ะสิบบาทอ่ะ ตอนนั้นเหมาไปสิบกล่อง คือพูดตรงๆว่าถ้าเกิดทริปนี้เนี่ยจริงๆ ถ้าไม่ได้กินนี่คือโหหิวทั้งวันแน่ๆ เพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันว่าเราจะไปทันราชบุรีหรือเปล่าแล้ว อ่ะระหว่างนี้เดี๋ยวเราแบบว่าพาชมตู้รถไฟของเรานะคะ ตู้นอนนะว่ามีอะไรบ้างห้องน้ำหน้าตาเป็นยังไงบ้างนี่ อันนี้ที่นั่งเปล่านะคะ หน้าตาก็จะแบบนี้เลยนี่ เห็นไหมคะ ดู exclusive นะคะ สบายมากเลยอ่ะนี้ดี อ่ะเราจะเดินเล่นกันก่อน นี่นะคะ หน้าตาของหน้าห้องน้ำนะคะ ก็จะมีซิงค์อ่างล้างหน้าด้วยนี่ค่ะจ้า เขามีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะคะ แล้วก็เปิดน้ำ ล้างมือได้แบบง่ายๆสบายๆเนาะ แล้วก็จะมีห้องสุขา อยู่สองห้อง ป่ะเดี๋ยวเราไปชมกัน อ่ะนี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ลมพัดเย็นสบาย แล้วก็จะมีซิงค์ตรงนี้ข้างล่างด้วย แล้วก็ส้วมนะคะ ก็เป็นอย่างนี้ ก็คือระบายไปข้างล่างเลย แล้วก็จะมีนี่ฝักบัวนะคะ ฉีดน้ำเนาะ ก็พูดง่ายๆว่าห้องน้ำค่อนข้างที่จะแบบ ระบายอากาศได้ดีมากๆเลยนะคะ แต่ว่าอย่าเข้าตอนจอดนะ ไม่งั้นเดี๋ยวของแถมมันลงไปในสถานีแล้วเดี๋ยวมันจะมันจะแบบว่าเด็ดเกินไป อันนี้จะเป็นที่นั่งของเจ้าหน้าที่นะคะ ที่เขาเอาไว้แบบ standby คอยดูแลผู้โดยสารนั่นเอง เนี่ย ตู้ชั้นสามจ้า ก็จะแบบว่าเป็นแบบพัดลมนะคะ แล้วก็ที่นั่งแบบ หันหน้าเข้าหากันเฮ้ยเอาจริงๆมันก็ดีนะ แบบ รับลมชมวิวอะไรอย่างเงี้ยสวยๆนะ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายแค่มุมนอกเฉยๆค่ะ แป๊บหนึ่งนี่ โอ้โห อากาศดีอ่ะ เฮ้ย เอาจริงๆมันดีมากเลยอ่ะ เย็นมาก คือเฮ้ย มันแบบ เนี่ยได้กลิ่นหญ้ากลิ่นลม หอม โอ้ยนั่งได้ชิลๆอ่ะ เอาจริงๆ ฉันว่าถ้าเกิดว่าถ้าได้ลองนั่งแบบยาวๆ สักทริปหนึ่งอ่ะ อาจจะฟินนะ แค่ว่าตอนนอนเราไม่รู้ไงว่ามันยังไงอุ้ยแต่แบบคือดีเลยอ่ะ ลมเย็นสบายมากเลยอ่ะ เดี๋ยว ต้องต้องเจอสักแมตช์แล้วอ่ะ เอาจริง นี่เห็นไหมสบายมากนะคะ ขอโทษนะคะ นั่งนั่งไปไหนอะคะ
ไปยะลา
ไปยะลา อ๋อ นี่คือนั่งบ่อยหรือเปล่าคะ
ก็ ก็ไปอยู่อะ
บ่อยอยู่เนาะ ก็คือนั่งก็ปกติคือก็นั่งตู้นี้ตลอดใช่ไหมคะ สบายไหมอะนั่งยาวๆเป็นยังไงบ้างอะ
ก็เมื่อยหลังหน่อย
ไม่ค่ะ <laughs> โอเค
มันก็ยี่สิบชั่วโมงจะถึง
ยี่สิบชั่วโมงใช่ไหมคะ อ๋อ ก็คือเดี๋ยวนั่งอย่างเงี้ยยาวๆเลย นี่มาคนเดียวเหรอคะ
อ่า
มาคนเดียวเนาะ เออ ดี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  เนี่ยรอไปก๋วยเตี๋ยวราชบุรีไม่รู้จะได้กินหรือเปล่า
ที่ไหนนะ
ก๋วยเตี๋ยวราชบุรี
อ๋อ <laughs> จะไปจะไปราชบุรีเหรอ่ะอ๋อ
ค่ะ ปาดังเบซา
อ๋อหาดใหญ่
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ไปปาดังเบซาต่อไปปีนัง ค่ะ
ปีนังมาเลเซีย
อ่ามาเลเซียใช่ใช่อ่าเดี๋ยวเรารอก๋วยเตี๋ยวราชบุรีไปแล้วไปแล้วนะบ๊ายบาย เฮ้ยมันดีมากเลยนะ นั่งชั้นสามอะ ลมเย็นมากโห จัดว่าเด็ดจัดว่าเด็ด นัชชาก็กลับมานั่งในที่ที่เรารักกันแล้วนะคะ ก็เป็นที่นั่งประจำ คือตั้งแต่นั่งมานะคะ ก็มีคนเดินผ่านไปมานะคะ ขายของโอ้โหของฝากเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่ยังไม่ทันไปถึงที่ของฝากก็มาตั้งแต่ต้นทางนะ ทั้งขนมเปี๊ยะทั้งโอ้โหมีขนมหม้อแกงนะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไม่ต้องหาของฝากที่ไหนค่ะ นั่งที่นี่ได้ทุกชนิดทุกแบบเลย คือตอนนี้ก็เริ่มมีที่นั่งคนอื่นเขาเริ่มแบบปูเตียงกันแล้ว แต่ว่าตอนนี้นัชชายังเพราะว่าเราตั้งโต๊ะเพื่อจะรอทานอาหารเย็นนี้นะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวราชบุรีนะคะ พูดทุกฉากพูดทุกเทคเลยค่ะ ต้องได้กินแล้วค่ะ บอกเลย เดี๋ยวเรารอก่อน เดี๋ยวเรารอก่อน
สองสิบบาทจ้ะ
ห้ากล่อง อ่า ค่ะ เอาหกมา เอามาหกเอามาหก ค่ะ บ้านมาแล้วค่ะ ซื้อนี่เอามาหกกล่องเอามา
ก๋วยเตี๋ยวราบรีมากันเลยนะคะ
เอาระวังระวังระวัง
ก๋วยเตี๋ยวราบรีสิบบาทนะคะก๋วยเตี๋ยว
หกกล่องเลยจ้ะหกกล่องกลัวไม่ได้กินนะคะไปเดี๋ยวเรา กลับตู้กัน นี่ก็กลับมาที่ หน่วยประจำการของเรานะคะ ได้มาหกกล่องนะคะ นี่เห็นไหมกลัวไม่ได้กิน แล้วดูดิเปิดมาแล้วนะคะ ให้มาเยอะอยู่นะ ดูดิเส้นแบบเยอะมาก มีลูกชิ้นปลานะสองชิ้นเล็กๆ แล้วก็มีลูกชิ้น กลมๆด้วยนะคะ ลูกชิ้นเด้งเนาะแล้วก็มีถั่วงอกหย่อมๆ แล้วก็มีเครื่องปรุงสูตรพิเศษของเขานะคะ เชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยต้องยอต้องมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะคะ ถือว่าทริปนี้แฮปปี้ที่สุดเลย ยอมอ้วนอันนี้ คือมันแบบมันคลุกน้ำมันอะแล้วแบบเส้นอะมันเหนียวนุ่มไม่รู้มันทำยังไงนะแต่มันอร่อยมากเลยนะ ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยกินก๋วยเตี๋ยวนะแต่ว่าคือเจ้าเนี่ยต้องยอมอะ อืม อร่อยมากค่ะ เส้นเหนียวนุ่มอร่อยมากโอ้โหอร่อยแบบ คือแบบมันจะมีแบบเผ็ดๆหวานๆแบบว่ารสชาติลงตัวมากเลยนะคะลูกชิ้นก็ดีอะไรก็ดีหมดนะคะถือว่าไม่เสียเที่ยว อื้อหือหนัก ปูเสร็จเรียบร้อยนะคะ ดูจากการที่เจ้าหน้าที่ปูปูให้นะพูดตรงๆว่าแทบจะแบบว่าต้องใช้พละกำลังค่อนข้างสูงอยู่นะ ดูจากการดึงตึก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 แล้วก็แบบปูที่นอนนะคะ ถือว่า professional มากเลย ภายในหนึ่งนาทีนี้คือแบบว่าได้ที่นั่งเออที่นอนแบบว่าข้างบนข้างล่างเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาพักผ่อนกันดีกว่าเนาะเนี่ยดูวิวข้างนอกนะคะ อันนี้คือแบบกลางคืนนะ มันก็จะแบบมีความแบบสงบสุขสบายๆนะ แล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ย เราก็จะตื่นมานั่งรับลมชมวิวกันอีกทีนึงเนาะ แต่เสียดายอะถ้ามันมีอาหารเช้าแบบสมัยก่อนอะมันจะดีมากเลยอะแล้วคือตอนนี้มันมันไม่มีแล้วไงเราก็เลยต้องเหมือนกับสำรองของ ไปก่อนก็คือของกินอะซื้อไว้ก่อนนะคะ ก็ซื้ออะไรบ้างไม่รู้นะ ก็จะมีแบบพวกขนมปังสาหร่ายหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะ ก็ซื้อๆมาไว้ตุนๆไว้นะคะ แนะนำนะไม่งั้นเดี๋ยวหิวแน่นอน ใครที่แบบเป็นสายดึกเนี่ยแล้วแบบดึกๆหิวนะ มันไม่มีเสบียงให้เลยอะเพราะว่าเมื่อก่อนก่อนหน้าเนี่ยจากที่เคยนั่งนะ มันจะเป็นแบบว่าเป็นครัวเลยแบบเป็นข้าวผัดรถไฟอย่างเงี้ยอาหารคือแบบ คือดีอะราคาประมาณแบบร้อยกว่าบาทนะ แต่ว่าพอมาถึงอ่าถัดมาเนี่ยกลายเป็นว่าเขาไม่มีครัวละเขาจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเสบียงสำหรับแบบเป็นของเวฟอันนี้คือเรามาทันนะคือแบบเป็นแบบพวกไส้กรอกซาลาเปาเป็นขนมจีบอะไรเงี้ยคือซึ่งตอนนั้นมันยังเป็นเสบียงอยู่แต่มันขาดเสน่ห์ไปเยอะเลยอะแต่จนวันนี้คือไม่มีอะไรละ <laughs> คือเหมือนกับว่าเราต้องแบบมาแบบหาซื้อตามที่เขาแบบขายกันตามสถานีต่างๆนะคะ ก็โอเค ชั้นสองนะเราก็ขึ้นบันไดตรงนี้มีบันไดเล็กๆตรงนี้นะคะ เราก็ อ่ะโอเคนะ เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเราจะนอนแล้วนะ ง่วงแล้วเนี่ย ตอนนี้ คือแบบว่าเดินทาง รอรถไฟก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ นี่ค่ะก็คือแบบตรงเนี้ยก็จะเป็น ที่นอนชั้นสอง นะ แล้วก็มีไฟตรงนี้ด้วยนะคะ ก็คือแบบ มีความสว่าง เอ้ยเอามันไฟเปิด ไฟเปิดไม่ติดเอาแต่มันมี แต่มันมีนะ เออ แต่มันมี โอเค แล้วก็ช่องใส่ของนะคะ ก็จะแบบใส่โทรศัพท์หรืออะไรอย่างนี้ได้นะ แล้วก็ปิดม่านนี่มีม่านตรงนี้ด้วยนะคะ ม่านนี่ม่านม่านเนี่ยเพื่อความ private นะคะ อ่ะเนี่ยค่ะ ถ้าปิดปุ๊บนะมันก็จะแบบ private นะคะ มีความส่วนตัวนะคะ อยากจะ <laughs> ไม่ต้องแบบ keep look เนาะอ่ะโอเค แล้วก็มีข้างบน เฮ้ย ข้างบนนี่คืออะไรอะ ชั้นวางของ แน่ๆเลย เออ แล้วก็มีนี่ ที่ชาร์จนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะว่า การที่เราเนี่ยจองตู้รถไฟตู้นี้นะคะ ใช่ว่าทุกที่นั่งจะมีที่ชาร์จนะ เราต้องเลือกด้วย แนะนำว่าให้จอง อ่าที่นั่ง สิบเจ็ด สิบแปด นะคะ เราก็จะได้ที่ชาร์จแบบนี้นะคะ พูดเลยว่าทั้งตู้มันมีอยู่แค่นี้จริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากแบบว่า ถ้าคิดว่าตัวเองแบบว่าเล่นโทรศัพท์แบตหมดเร็วนะคะ รีบจองตู้นี้หรือที่นั่งตรงนี้นะ แนะนำเลย มันสบายดี มันไม่ต้องเห็นอะไร อ่ะ ไปก่อนนะ จะนอนแล้วจ้ะ บุยบุย
You are my honey bun, sugar plum, pumpy umby um.
สวัสดีค่ะตอนเช้าวันนี้เดี๋ยว เราจะมา แปรงฟันนะคะ โอ้โห ตื่น ตื่นประมาณเก้าโมงนะคะ คือแบบ เอ้ย ตื่นสายอะ <laughs> คืออย่างนี้ เมื่อคืนอะแบบว่าเพลินมากเลย คือเรานอนเล่นแล้วก็แบบกว่าจะหลับนี่ก็ประมาณแบบ ประมาณเที่ยงคืนอย่างเงี้ย แล้วมันนอนหลับสบายมากนะคะ อ่า ดูวิวสบายมากนะคะ แบบเนี้ยหลังจากที่ตื่นมาแล้วนะ เราก็แบบว่าล้างหน้านะคะ แปรงฟันนะ แล้วก็ดูวิวนะ ถือว่าแฮปปี้มากๆเลยค่ะ ตอนนี้คือแบบ น่าจะมีฝนพายุอยู่เหมือนกันนะ ตอนนี้ เราก็ย้ายมานั่งตรงนี้แทนนะคะ ก็แบบว่าอ่ะ ถ้าจะนอนเนี่ยเดี๋ยวมันจะหลับยาว <laughs> เดี๋ยวไม่รู้ว่าถึงแล้ว อ่ะ ก็เดี๋ยวต้องหาอะไรกินก่อนละ เริ่มหิวแล้วเนี่ย ตอนนี้นะคะก็นั่งมาสักพักหนึ่งแล้วนะ ก็จะข้ามประเทศและเดี๋ยวจะถ่ายรูป เดี๋ยวจะถ่ายเก็บภาพตอนที่รถไฟกำลังจะข้ามประเทศไปนะคะ อยู่อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ก็จะข้ามสู่ประเทศ มาเลเซียแล้วค่ะ ค่ะ นี่คือข้ามรั้วแล้วนะคะ ชื่อ เย้ Welcome to Malaysia ในที่สุดเราก็ข้ามมาแล้ว ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ ก้าวเข้าสู่มาเลเซียกันแล้ว พระเจ้า โอเค ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ค่ะ พี่เขาน่ารักตลอดทริปเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องเตรียมพาสปอร์ตนะคะ เพื่อที่จะข้ามเข้าเมืองกันเนาะ ไม่ยากเลยนะ คือแบบว่าเรานั่งรถไฟจากหัวลำโพงมาแล้วก็แบบ ปุ๊บปั๊บก็คือแบบว่า เนี่ยถึงเลยถึงมาเลเซียเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะข้ามเข้าเมืองกันอีกทีหนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเราขอข้ามประเทศก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันค่ะ ตรวจคนเข้าเมืองแล้วนะคะ ก็ <laughs> เจ้าหน้าที่ก็แบบว่ามีขอเอกสารแบบว่าดูว่าเนี่ยเราแบบจองโรงแรมจองอะไรไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเคร่งอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็ผ่านมาได้แล้วเขาก็ให้มาเจ็ดวันนะคะ <laughs> แต่ว่าเราอยู่แค่สี่วัน เดี๋ยวเราจะทำการซื้อตั๋วนะคะ ไปบัตเตอร์เวิร์ดนะคะ บัตเตอร์เวิร์ดก็จะมีรอบเที่ยงสามสิบห้านะคะ เราได้มาแล้วก็คือตกคนละสิบเอ็ดลิงกิตนะคะ ก็คือเราซื้อที่หน้าเคาน์เตอร์ก็ได้ คือตอนเนี้ยคือนัชชาขึ้นมาชั้นสองนะ หลังจากที่ผ่านเข้าเมือง คนเข้าเมืองแล้วนะคะ แล้วก็ อีกวิธีหนึ่งที่การซื้อซื้อตั๋วเนี่ยก็ซื้อผ่านตรงนี้ได้เหมือนกันนะคะ สะดวกทั้งสองแบบเลยนะคะ ก็สามารถที่จะซื้อได้นะ คือเราแบบว่าจองตั๋วปุ๊บนะ รถมาแล้ว เดี๋ยวสายเดี๋ยวสาย ยังไม่มีรถมาเลย ไอเราก็อุตส่าห์รีบ อ่ะเดี๋ยวเราไปเดินรอเดินเล่นกันก่อน ไปหาที่นั่งกันก่อนนะคะ อ่ะรถมาพอดี โอ้รถไฟสวยจังเลย ยังไม่เห็นยังไม่เห็น เราต้องยืนในเส้นนะคะ เพื่อความปลอดภัยเนาะ อ่ามาแล้วมาแล้ว อ่าตั้งแต่ขึ้นมาเนี่ยแอบเห็นกระจกนะคะ มันแตก เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แตกหลายบานเลยอะ คือแตกบานนี้ก็แตก แต่ฝั่งนี้ไม่แตกนะ ดูดิ เฮ้ย รอยอะไรเนี่ย เหมือน เหมือนรอยกระแทกเลยอะ รอยทุบเหรอ แต่ว่าวันนี้แปลกมากนะคะ ที่นั่งนี่คือแบบ โล่งแบบโล่งมากเลย ไอเราก็อุตส่าห์รีบนะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ก่อนขึ้นรถแล้วนะคะ เออ อุ๊ย เห็นกระจกแตกนี่คือแบบว่าน่ากลัวมากเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวก่อนรถไฟจะออกนะคะ เราก็แบบว่าพาชมก่อนนะ คือเรียกง่ายๆเลยคือเดินได้แบบอิสระเลย เพราะมันไม่ค่อยมีคนนะ คนน้อยมาก คือรถไฟเนี่ย คือมันจะมีอยู่สองด้านนะ ก็คือแบบหันหน้าไปทางนี้นะคะ ก็คือเป็นทางที่อีกอีกฝั่งหนึ่ง แต่ว่านัชชาเลือกไปฝั่งนี้ เพราะว่ามันเป็นฝั่งที่รถไฟเนี่ยจะไปทางนี้ มันจะทำให้ไม่เวียนหัวนะ ถ้าหากว่าที่นั่งอ่ะเหลือเยอะเนี่ยก็แนะนำว่าให้นั่งฝั่ง ฝั่งนู้นละกัน ฝั่งที่จะนั่งเนี่ยแหละ นะ ก็ อาศัยจังหวะเอา อาจจะโชคดีที่วันนี้ไม่มีคนก็เลยเลือกได้แบบว่าเต็มที่เลย หรือว่าจะนั่งตรงนี้ก็ได้นะคะ สบายมาก <laughs> แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยมันก็จะแบบว่าเขาเรียกว่าไง ก็จะมีคนขึ้นตลอดนะ เออโอเคนะรถไฟสะอาดมากเลยนะ คือแบบว่า เออแบบดูไฮเทค แล้วก็สวยด้วยนะรถไฟคือเหมือนประเทศญี่ปุ่นอะไม่รู้นะ รถไฟมันเหมือนอะสวยมากเลยนะ เดี๋ยวแปลว่าเดี๋ยวเราเดินทางไปบัตเตอร์เวิร์ธกันนะคะ ประมาณสองชั่วโมงนะคะ ก็ถึงที่หมายแล้วนะ ตื่นเต้นจังเลยเอาจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าแบบไม่รู้ว่าข้ามมามาเลเซียเนี่ย คือภูมิประเทศของเขาเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกับประเทศไทยเลยนะคะ ก็มันเขตเดียวกันนี่เนาะ
Okay.
เออค่ะ ประมาณนี้เลย ดีแล้วก็เราก็ซื้อซิมการ์ดมาด้วยนะ นี่ซิมการ์ดนะคะ ก็เป็นของมาเลเซียนะคะ ก็คืออยู่ที่ประมาณเอ่ออยู่ที่ สามสิบห้า ริงกิตนะคะ มันจะมีหลายราคาเลย สามสิบห้า ริงกิตเนี่ยก็คือสำหรับ เจ็ด วันนะ ก็แนะนำนะว่าตอนที่ก่อนที่จะข้าม เรียกว่าก่อนที่จะขึ้นรถไฟเนี่ย มันจะมีขายซิมการ์ดอยู่นะ ก็แนะนำว่าให้ซื้อไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเรานั่งมาสักพักหนึ่งอะสัญญาณโทรศัพท์มันก็จะหายไปแล้วแหละ แล้วก็ควรจะเปลี่ยนแล้วก็ใช้ซิมการ์ดของมาเลเซียเนาะ จะได้เที่ยวแบบสนุกสนานนะคะ ก็ระหว่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราก็นั่งกินลมชมวิว กินลมหรือเปล่าเนี่ย นั่งชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ โอเคเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หมายกันอีกทีนึงจ้า สถานีที่สามนะคะ ก็เริ่มแบบว่ามีผู้คนขึ้นมาเยอะขึ้นแล้วนะคะ นี่ โชคดีที่เรามาต้นทางนะ เลยไม่มีคนก็เลยเลือกที่นั่งได้แบบว่าสบายๆหน่อยมาถึงที่หมายละ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็
ไม่อยากยา
เราจะต้องออกจากสถานีนี้นะคะ อันนี้ขอแบบ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตั๋วที่เราได้มาตอนต้นทางเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยห้ามหาย ย้ำนะคะว่าห้ามหายนะ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวออกจากสถานีไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นตั๋วที่เอาไว้แตะออกนั่นเองนะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อีกประเทศหนึ่งนะคะ มาเลค่อนข้างที่จะดูเจริญมากเลย แล้วเมืองเขานี่คือสวยนะ สวยเลยแหละ สวยสะอาดคือดีนะคะ เฮ้ย ตอนขึ้นรถไฟอะฝนตกนะ แต่ว่าตอนนี้คืออากาศแบบว่าแจ่มใสมากนะคะ แล้วเราก็ลงมาข้างล่างแล้วเนี่ย ก็จะมีป้ายบอกทางนะคะ เราจะไปปีนังกันนะคะ นั่งเรือเฟอร์รี่ไปโอ้ นี่ อ่ะ last ferry ก็คือรอบสุดท้ายก็คือสองทุ่มครึ่งนั่นแหละนะ ตามที่เขาเขียน คือป้ายเขาจะบอกเลย ว่าเราเนี่ยจะไปที่ไหนอะไรยังไง คือเขาจะบอกหมดนะคะ ก็การเดินทางค่อนข้างง่ายนะคะ ไม่สับไม่ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน นี่แล้วเราก็ขึ้นมาชั้นสองนะคะ ดูสิธงมาเลเต็มไปหมด แต่เดี๋ยวเราออกไปรับลมกันดีกว่าค่ะ เพิ่งได้รับลมก็วันนี้เนี่ยแหละ มาดูป้ายนะคะ waiting area นะคะ มีภาษามาเลแล้วก็ ภาษาอังกฤษวงเล็บไว้ให้เราแบบว่ารู้ว่าไปยังไงนะ เจอละ information เป็นที่จ่ายตั๋ว ตั๋วนะคะที่เราได้มานะคะ คนละ หนึ่งจุดยี่สิบ ริงกิตนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ถูกมากๆเลยนะคะ และได้ทั้งขาไปขากลับเลยนะคะโอ้ยดีมากเลยอ่ะ เป็นการข้ามเรือที่ถูกถูกมากเลย หลังจากที่เราจ่ายค่าตั๋วแต้มบัตรเข้าแล้วเราก็มานั่งรอ คนน้อยมากๆเลยค่ะ เลือกที่นั่งได้แบบสบายสบายอ๋อมาละขึ้นเรือแล้วนะคะ เรือมาแล้ว ปกติเนี่ยเรือเฟอร์รี่เนี่ยก็คือเหมือนกับบ้านเรานะที่แบบว่าเป็นเรือที่สามารถที่จะนำรถเนี่ยข้ามฝั่งไปได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เขาก็เลยแบบว่านำเราไปด้วยเรือลำเล็กนะคะ เป็นเรือแบบหน้าตาอย่างนี้เลยนะคะ โอ้โหปหาที่นั่ง นั่งเรือข้ามฝั่งกันเนาะ ถ้าใครเมาเรือนี่ต้องทำใจนิดนึง เพราะว่าเรือมันโค้งอยู่เหมือนกันนะ โอ้ยนี่คือด้านหลังของเรือนะคะ โหขึ้น ขึ้นแรง ขึ้นแรง ใช้ได้ ใช้ได้ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงด้านหลังด้วยนะ นี่เขาดูก่อนห้องน้ำเป็นไงเนี่ย ห้องน้ำนะคะ หน้าตาก็อย่างนี้เลย ซิงค์กระจก มีที่อะไร ห้องน้ำแบบเหม็นอยู่นะ โชคดีที่ทำธุระมาแล้ว ไม่งั้น ไม่ไหว ไม่ไหว โอเคอันนี้เตรียมลงเรือกันอยู่ จากเรือเข้าฝั่งนะคะ ตอนนี้นะคะถึงที่ปีนังแล้วนะคะ หลังจากที่เราลงเรือมาแล้วนะ อ่า ให้ดูให้ดูที่เรามานะ นี่ โอ้ยสวยมากเลยนะเข้าไปในเมืองละนะคะ ก็สรุปก่อนแล้วกันนะคะ ในเรื่องของการเดินทางเนี่ยจากที่ไทยนะ เราออกจากที่หัวลำโพงเนี่ยอยู่ที่บ่ายสามโมงครึ่งนะคะ โดยประมาณเนาะรถไฟออกปุ๊บก็มาถึงที่ปีนังเนี่ยของเวลาเนี่ยบ่ายสามครึ่งแต่ว่าด้วยความที่ว่าเวลาของมาเลเซียเนี่ยมันบวกหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตีๆไปอยู่ที่ ยี่สิบสาม ชั่วโมงนะคะ จากไทยมาถึงปีนังนะ ใช้เงินเพียง เก้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ จากไทยมาปีนังเนี่ยโอ้ราคาแบบว่าไม่ถึงพันหนึ่งนะคะ ก็ถึงที่นี่ได้อย่างแบบสบายๆแล้วนะ ประหยัดมากๆเลย ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้นะคะนัชชาก็ขอจบใน อี พี แรกก่อนละกัน แล้วเดี๋ยว อี พี ถัดไปนะ เราก็จะพาเที่ยวปีนังนะคะ พาแบบชมสตรีทฟู้ดที่ท่องเที่ยวสวยๆงามๆต่างๆนะคะ ก็เอาใจช่วยด้วยนะ กับการทำคลิปแบบท่องเที่ยวคลิปแรกเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน ไว้เจอคลิปหน้านะ บ๊ายบาย ฝนมันตกอ่ะ คือแบบเซ็งเลย ปีนัง เลยอ่ะ ดีมาก ตึกที่สูงในปีนังเลยก็ว่าได้นะคะ
Presented by Natcha N C S.